สวัสดีครับจากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับผม ก็เดี๋ยวนี้เป็นไลฟ์ต่อนะผมต้องขออภัยทุกท่านที่ดูไลฟ์ก่อนหน้านี้นะพอดี แบตเครื่องไลฟ์หมดนะครับแบตที่เครื่องไลฟ์หมดนะครับ เดี๋ยวเรามาไลฟ์ต่อกันเดี๋ยวคุณมาตามดูต่อที่ไลฟ์นี้นะมาดูตามที่ไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ที่2นะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ก็รดน้ำยังไม่อิ่มนะสังเกตไหมว่าลุงหมูก็เติมดินอีกนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกมาดูกันนิดนึงนะ ตรงนี้นะครับ
เริ่มละเริ่มละ เริ่มพอละ
เพื่อนที่สมาชิกเข้ามาดูอันนี้เริ่มอิ่มแล้วหลุมนี้เริ่มอิ่มแล้ว
ดินแล้วมันจะล้นออกมาเลยฮะ
มันจะเริ่มล้นนะมันสังเกตว่าดินมันจะเริ่มล้นนะครับ
น้ำจะออกข้างแล้ว
น้ำจะล้นขึ้นมาแล้วเนี่ย
น้ำล้นขึ้นมาแล้ว
จะชุ่มลงไปก้นหลุมแล้วนะ
นี่คือรถแบบนี้นะครับ
พอรากทุเรียนก้นหลุมเลยอ่ะ
ครับ
เขาจะได้น้ำ
นี่นะครับก้นหลุมนะ ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกที่ดูไลฟ์เข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็ ต้องบอกว่าเครื่องไลฟ์เมื่อกี้แบตหมดพอดีเลย ผมต้องไปเอาอีกเครื่องนึงมาไลฟ์ให้กับเพื่อนสมาชิกดูนะครับแต่เครื่องนี้ก็ใช้คำว่าแบตก็ไม่ได้เยอะมากนะ แต่ต้องให้จบเอาให้จบไลฟ์เอาให้จบ success นะครับ มาดูไลฟ์เมื่อกี้มาดูไลฟ์นี้ต่อนะ กับหลุมนี้นะครับ
โอ้เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้ว
ปุ๋ยยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยยังไม่ได้
จะ
ไม่ได้ปุ๋ยครับ
ใส่
ใส่ปุ๋ยนิดนึงนะครับผมตู่หยิบปุ๋ยนิดนึงวันนี้เราปลูกได้ประมาณสัก5ต้นระยะชิดนะครับที่4เมตรนะ
4 เมตรแต่ร่องปูเนี้ย4 เมตรเนี่ย แต่ร่องอย่างน้อยต้องอย่าต่ำจาก8 เมตรนะฮะ
ต้อง4 คูณ 8
8 9
4 คูณ 8 ได้
แต่นี่มันแถวเดียว
4 คูณ 8นะ
ถ้าคุณมีได้แถวเดียวคุณก็ปลูกระยะนี้ได้เลย
เพราะเราจะเอายื่นสองข้างนะฮะ
ครับผมเอายืดสองข้าง
ยื่นแขน
เดี๋ยวต้องหมูใส่ปุ๋ยอีกทีนึงครับ ขนาดนี้
ใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวเขาคุย
แล้วดูนะครับแล้วคุณก็ รดน้ำนะรดน้ำสังเกตเดี๋ยวผมจะดูให้คุณดูไกลๆระยะนี้นะ คุณดูไกลๆระยะนี้นะครับ ว่าป้าตุ้ยรดน้ำแบบไหนนะครับในเวลาปลูกนะครับทุเรียนนะอย่างนี้นะ อย่างนี้บอกกันทุกครั้งนะครับคุณต้องรดน้ำให้รู้สึกว่ามันลงก้นหลุมแล้วมันทะลักขึ้นมา เดี๋ยวมาดูกันว่ารดน้ำให้มันลงก้นหลุมโคกเนี่ยผมปลูกทุเรียนนะมันทะลักขึ้นมาเป็นไงนะสังเกตไหมครับว่าน้ำเนี่ยมันยังซึมลงไปเรื่อยมันยังซึมไปเรื่อย
น้ำลดหายหายอยู่
มันยังหายมันยังหายมันยังซึมไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเพื่อสมาชิกที่เอาไปปลูก คุณดูไลฟ์นี้ดูคลิปนี้เป็นคลิปที่เป็นไลฟ์ที่2นะครับได้เลยนะ ดูไลฟ์แรกแล้วดูไลฟ์ที่2นะครับ ดูกันแบบนี้นะ สังเกตไหมครับว่า ทุกท่านเนี่ยที่จะทำพลาดเนี่ยทุเรียนคือ
น้ำไม่พอ
น้ำไม่พอใบจะเหลืองร่วงนะครับ
ปุ๋ยหนักมือ
ปุ๋ยแล้วก็ปุ๋ยหนักมือนะ คือธรรมชาติไม่มีอะไรมากมายนะ ไม่มีอะไรจริงๆนะก็ปุ๋ยเกินน้ำน้อยคุณก็จะต้องเจอปัญหาแล้วคุณก็ไม่พ่นยานะครับ ก็มีปัจจัยอยู่3หลักแบบนี้นะครับ ปลูกทุเรียนน่ะมันง่ายอย่างนี้นะผมพาให้ดูเนี่ยแล้วก็รดน้ำ
ทิ้งละ
รดให้เป็นรดให้เป็น ปลูกทุเรียนต้องรดน้ำให้เป็นนะครับ
อิ่มละอันนี้มันลดไปทิ้งละ
นี่นะครับ อันนี้ตอนแรกมันลดไปแล้วทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ลด
อันนี้สังเกตไหมครับว่าตอนนี้น้ำมันไม่ลงก้นหลุมแล้ว
แล้วอิ่มแล้ว
มันล้นลงมา
เนี่ยมันล้นแล้วเห็นไหมครับเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมัน อิ่มแล้ว
ไม่แล้วล้น
เนี่ย เขาเรียกว่าการลดหนึ่งครั้งให้กับทุเรียนคุณต้องลดได้แบบนี้แบบสายยางเนี่ย
ได้เลย
เนี่ยคุณดูดิ
อย่า
แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกัน
นะ
แล้วก็พรมนิดนึงใช่ไหมครับ
ถ้ามีเวลาพอก็ผมข้างไปเลย
อันนี้ ผม
เพราะฝนมันยังไม่ตก
ผมช่วยนะแล้วถ้าคุณปลูกต่างจังหวัดคิดว่าคุณแดดแรงเนี่ยคุณก็เอาฟางเอาหญ้ามาคลุมใช่ไหมครับลุงหมู
ฟางปิดเลยเดี๋ยวรดน้ำช่วงนี้เอาฟางปิดเลย
ใช่คุมเลย
เอาฟางคุ
เราตามเสร็จแล้วก็ฟางปิดเลย
แล้วก็รุ่งเช้าคุณก็รดอย่างนี้อีก
ก็ลดไปแค่นั้นเองครับวันละครั้ง
ครับ
เอาฟางคลุม
เร็วมากครับตัวนี้คุณปลูกคุณดูแลไม่เกิน2
ปุ๋ย
ปีครับคุณได้ลูกเลยตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้จะเร็วเร็วมาก
2 ปีเนี่ย
ครับ2 ปี
ใครที่ได้รุ่นนี้ไป
เดี๋ยวดูกัน ตัวนี้ลุงปลูกไว้ปี63นี่ก็จะไปได้63 64 65พอเข้าปี66ตัวนี้ถอนตก
สอนตก
ลูกเลย66 66เนี่ยต้นชุด3 4ต้น5ต้นเนี่ยออกลูก
ใช่ครับ
ได้ลูกเลย
เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนสมาชิกที่ได้รุ่นโปรโมชั่นเราไปนะครับจัดไปครับผมบอกเลยว่าแม่งโคต
66
ร
คือได้ขายลูก
คืนทุนโปรโมชั่นน่ะ นี่คือแบบต้อนรับสงกรานต์นะแต่ถึงแม้ปีนี้จะไม่มีสงกรานต์นะคุณก็ปลูกทุเรียนกันนะผมบอกได้เลยนะครับ ปุ๋ยใส่สูตรอะไรมีไข่หรือเปล่าถ้าคุณสนใจคุณ add ไลน์มา add ไลน์มานะครับ ง่ายๆครับง่ายๆนี่นะปลูกเสร็จแล้วแป๊บเดียวนะครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นตัวนี้ตัวที่เราจัดโปรอยู่ 1,000 บาทนะตอนตัวนี้ถ้าหมดโปรแล้วตัวนี้เป็นราคา 2,500 นะครับ
2,500 นะครับผมบอกได้เลยและ
ครับ
วันนี้เป็นโปรวันสุดท้ายนะครับแต่ต้องบอกว่ามันยังไม่หมดวันนะ หมดวันของมันคือวันที่เท่าไหร่ครับ
หมดวันของมัน
เที่ยงคืน59มันคือหมดวัน
ใช่ครับ
เฮ้ย5 ทุ่ม เราต้อง standby ได้ไหมเนี่ย
เพราะทุกสายที่เข้ามา2-3 วันเนี่ยป้าบอกว่าป้าเลื่อนจาก3 โมงเย็นเป็น6 โมงเย็นให้อีก2 ชั่วโมงเนี่ยก็จะ6 โมงละ
ครับ ต้องบอกว่า 5:59 อ่ะหมดวัน ผมบอกว่า ให้สุดๆเลย 5:59 นะครับ 5:59 คุณสนใจเนี่ยคุณก็ปลูกไปกับเรานะเราปลูกแล้วเนี่ยคุณปลูกหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม้รุ่นนี้มันพร้อมปลูกจริงๆคนที่ดูไลฟ์แรกเมื่อกี้นะคุณสังเกตแล้วเราไม่มีการตัดราก
นี่ไม่ได้
คุณดูดีๆสังเกตเมื่อกี้นะคุณกลับไปดูไลฟ์แรกนะครับไลฟ์ก่อนที่ไลฟ์นี้นะไม่มีตัดราก
ต้น ไอ้
ไม่มีตัดรากเพราะมันเป็นรุ่นที่เรียกว่าตั้งใจเลี้ยงนะครับตั้งใจเลี้ยงตั้งใจผลิตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันพร้อมปลูก
ธรรมดา
ผมพูดเสมอลุงหมูพูดเสมอป้าตุ้ยพูดเสมอว่ารุ่นนี้พร้อมปลูกนะครับ ใครที่ได้ไปผมดีใจกับทุกท่านด้วยนะครับและคุณเอาวิธีของเราไปนะครับ success แน่นอนนะครับ และผมบอกได้เลยว่าตอนนี้ไลน์ที่เด้งมาเยอะมาก ถ้าคุณยังสนใจ คุณยังทันนะครับ คุณยังทัน เพราะว่าโปรโมชั่นคือโปรโมชั่นนะครับมันเข้าดาวด้วยเวลานะครับกับการตัดสินใจของคุณ เราปลูกโชว์แล้วแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกับเพื่อนสมาชิกของเรากันนะครับว่าทุกท่านเอาไปเป็นยังไงกันบ้าง รดน้ำไม่ถึงแบบทุกท่านปลูกนะครับรดน้ำนะครับให้เต็มก้นหลุมอย่างที่โชว์เมื่อกี้นะ ทั้ง5ต้นรดเหมือนกันนะครับปลูกเหมือนกัน ผมบอกได้เลยครับว่า เราคือลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ลุงหมูก่อนจบไลฟ์นิดนึงครับลุงหมู
ใส่
ป้าตุ้ยนิดนึงครับว่ายังไงดีครับก่อนจบไลฟ์นี้
ครับ
ทำยังไงให้สำเร็จ
เนี่ยทำแต่ลุงนะยกเป็นโคกในเราไม่เราทุนน้อยเราไปจะจ้าหาไมโครจ้างไมโครยากแล้วก็ขุดแบบเนี้ย
ครับ
ขุดแบบลุงตีเป็นโคกโคกพอได้ระยะดีแล้วเราก็แหวกลงไปแล้วก็ต้นลงไปปลูก
ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็กดรอบๆให้มันแน่นหน่อยแล้วก็โกยเข้ามาทับอีกที ขอมาทับไปทีเผื่อไว้หน่อยเวลาร้อนน้ำเผื่อมันยุบตัวอีกเราก็จะให้มันพอดีพอดี อย่าให้เลยนะฮะเนี่ยมันจะพอดีเสมอหน้าดินเลย
ครับ
ปลูกแบบเนี้ยถ้าปลูกทำแบบนี้ทำโคกอย่างเงี้ยทำหลุมอย่างเงี้ยครับรับรองโตเร็วมากครับ คุณดูแลอีก2 ปีปีที่3คุณได้ขายลูก สำหรับตัวนี้นะตัวนี้ ตัวรุ่น
รุ่นโปรโมชั่น 2,500 บาทหรือ 1,000 บาท
ถึง 1,000 บาท
แล้วผมบอกเลยว่ามันคือวันสุดท้าย
ครับนี่วันสุดท้ายแล้วครับ
คุณยังทันนะ มีคนถามว่าดินเหนียวปนดินทรายร่วนปลูกได้ไหม
มันไม่เลือกดินครับใช้ได้ทุกดินขอให้อย่าเป็นดินที่มัน น้ำแช่เวลารดน้ำยังขังอยู่แล้วเวลาหน้าฝนน้ำท่วมโคกท่วมอะไรไม่ได้ครับท่วมไม่ได้ขังไม่ได้ครับ
ครับ
รดแต่แล้วต้องเสด็จอย่างนี้ฮะน้ำจะมีขังอยู่มันหลังโคกครับ
เสด็จแบบนี้นะ
ครับ
ดูนะ
ปลูกได้ครับไม่เลือกดินปลูกได้ทุกดินครับได้ทุกดิน
ครับ ปลูกได้ทุกดิน
ฮะดินเหนียวดินปนทรายดินร่วนดินหินดิน
ขอแค่หญ้าขึ้น
<laughs> แล้วแต่ดินยิ่งดินแดงยิ่งดีใหญ่ครับครับ
แล้วผมบอกแล้วตรงนี้ดินก้นสระ
นี่
ก้นสระจะทานิดนึง
ดินก้นสระนะสระลุงขุดลึกอยู่ประมาณ
ใจเย็น
เอาเลยครับเอาเลยครับ
<laughs> ลึกประมาณ14 เมตรนะเนี่ย
14 เมตรนะครับสระนู้นนะและอันนี้มันดินก้นสระคุณคิดเอาแล้วกัน ดินก้นสระปลูกได้นะ
เนี่ยปลูกก็เห็นเนี่ย
ไล่ไปเลยไล่ไปหลังร่องเลย
ฮะปลูกยังงามเห็นไหมเนี่ย
ไล่หลังร่องเลยอันนี้อย่างร่องอันนี้อย่างโขด
เพราะอะไรเพราะดินก้นสระขุดไปแล้วหญ้ามันงามครับเขาแสดงว่าธาตุอาหารเขาดีไงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหญ้างาม
มีหญ้างามนี่ก็พ่นหญ้าไปแล้วนะ
ลุงพ่นยาฆ่าหญ้าไปแล้ว
เนี่ยคุณดูนี่
ขอร่องนี้ขอร่องนี้
ลองนี้ป้าตุ้ยขอลองนี้เข้าง่ายๆนะเข้าง่ายๆนะครับมาดูกัน นี่นะครับ
อันนี้อย่างยกร่อง
ยกร่อง
ยกร่องยกโขด
ยกร่องก็โขดนะครับ
อันนี้เราไม่ได้เอารุ่นโตปลูกนะเราเอารุ่น รุ่น150ปลูกรุ่นประมาณเอวนี่
ประมาณเอว
เนี่ยเราปลูกไป8 เดือนฮะเนี่ยปลูกไป8 เดือน
นี่เดินสวยนะผมบอกได้เลยนะสมบูรณ์
นะปลูกประมาณปลูกต้นไม่โตครับต้นประมาณประมาณนั้น
ใช่จะเอาต้นโตก็เสียดาย
ประมาณนี้เนี่ย
ราคามันสูง
นะ
เดี๋ยวป้าตุ้ยว่ากันนะครับปลูกต้นโต
เสียดายอยากได้ตังค์เยอะ
เดี๋ยวดังเยอะนะ
เอาไว้ขายแล้วก็เอารุ่นเล็กปลูก
รุ่นเพลงมารุ่นใหญ่ก็ขายนะแต่เราปลูกแล้วนะ
เนี่ยปลูก
ปลูกให้ดูแล้วนะรุ่นใหญ่ปลูกได้นะครับ
เอาตุ้ยกับลุงหมูมีฝีมือไงก็โอเคเนี่ยมันจะทันเขาละ
จะทันกันแล้วนะ
ใช
เห็นไหมเนี่ย่ปลูกปั๊บใหญ่กว่าที่ปลูก8 เดือนเลยเนี่ย
ใหญ่กว่า มัน save เวลา
อะไร
มัน save เวลามันประหยัดเวลาคุณ มันประหยัดเวลาคุณ
เห็นไหมเนี่ยดินก้นสระ
นี่ดินก้นสระให้ดูเลยทุกคนบอกว่าปลูกได้ไหมเนี่ยดินก้นสระ
เนี่ย ใครเอาหญ้ามันขึ้นเนี่ยปลูกได้หมดเนี่ยหญ้ามันงอกนะเนี่ยหญ้ามันงอกเนี่ย
เห็นไหมหญ้ามันงอกแต่เห็นมันพ่นยา
มันพ่นได้นะฮะแต่อย่าไปใช้ยาดูดซึมเราใช้ยาเผาไหม้ยาเรียกยาเขียวอ่ะพวกไกโปเซต ไอ้ไม่ใช่การเกษตรพวกแผนโซนกัมบกโซนอะไรพวกเนี้ยฮะเนี่ย พ่นได้ฮะแล้วก็เราก็ขอบหลุมเนี่ยเราก็
จัดไป
ถอนหน่อยอย่าพยายามอย่าให้มาโดนต้นครับจะโดนต้นแล้วผิวจะไหม้ ผิวจะไหม้
ก็ห่างๆไว้
ห่างๆไว้ตอนนี้เราก็ถอนหน่อยแล้วรอบแล้วพ่นได้หมดเลยครับ
รออย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรยากนะ
พอเราปลูกแย่ละเราจะถากจะถอนไม่ไหวแล้วครับมันแป๊บเดียวมันก็งอกมันก็งามอยู่แล้ว เราใช้เครื่องทุนแรงอย่างเงี้ยนะฮะ ครับเพราะ
เป็นโคนถอน
เนี่ยคุณสังเกตนะเรากินทุเรียนกันก็มาทำปุ๋ยเนี่ย
เนี่ยนะฮะผมปอกทุเรียนอะไรก็เอาเปลือกมาใส่โคนเนี่ย
เอาเปลือกมาเป็นปุ๋ยเนี่ย
พอมันย่อยสลายแล้วปุ๋ยยังดีเลยครับงามตึ๊บเลยทุเรียน
เห็นไหม ปลูกทุเรียนไม่ได้แบบเยอะนะผมบอกเลยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรนะ ปลูกเนี่ยเดี๋ยวคุณเห็นเราไล่ทุเรียนเนี่ยเอามากองโคนทุเรียนเนี่ยแหละ
มีความพยายามนั่งถอนหญ้าโคนหน่อยเดียวนอกจากนั้นคุณจะตัดคุณจะเหวี่ยงคุณจะพ่นยา
โคนนี่ห้ามหญ้าเข้านะครับถ้าหญ้ารกปั๊บทุเรียนจะเหลืองจะงันจะไม่โตเลยฮะ โคนต้องเปลี่ยนตลอดครับ
เตียนต้องรอนะแล้วก็ตรงนี้ก็
โคนเปลี่ยนตลอด
พ่นยายาเอาเนี่ยสังเกตนะเนี่ย
นี่เราก็พ่นเอาใส่พ่นยาเอา
มันเตียนรอบนี้มันเตียนเห็นไหมครับ แล้วตรงนี้ก็พ่นยายาเอานะ
ครับ
พ่นได้
พ่นได้ครับ
แล้วกินทุเรียนก็มากองไว้ให้มันเป็นปุ๋ย
เนี่ยเปลือกทุเรียนเปลือกไม้กิ่งไม้หญ้าแห้งอะไรมาใส่โคนได้ครับ เป็นปุ๋ยอย่างดีครับเวลาย่อยสลายแล้ว
ไหลให้ตลอดรอบ
เนี่ยเอานี่ดูแล้ว
ไปเร็วนิดนึงนะผมแบตผมก็จะหมดเหมือนกันเนี่ย
ให้มันเร็ว
เดี๋ยวนิดนึง
เราชู
นี่ไหมหลาก
นี่นะครับ
รากเราเห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย
เราชูรากเรา
หลากมัน เนี่ยหลากมันขึ้นมากินหญ้าฝอยหญ้าที่แห้งนี่เห็นไหมเนี่ยหลากเห็นไหมเนี่ย
นะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวรากหักเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยครับลากขึ้นมากินแล้วเห็นไหม
เนี่ย
หลากมันขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าไปปลูกลึกไงบอกแล้วอย่าปลูกลึกคุณปลูกเสมอหน้าดินเดิมเนี่ย
เหมือนนั่นดีนะหลากฝอยที่
ใช่
มันก็จะออกมันหายใจ
หายใจได้เห็นไหมเนี่ย
แล้วเราก็ปิด
ได้มันจะมาแล้วเนี่ย
เห็นไหม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราก็ปิดละ
เดี๋ยวเขาจะมากินหญ้าพอหญ้าผุเนี่ยเขาจะมาเป็นอาหารเขาอย่างดี
แล้วคุมไว้เนี่ยช่วงหน้านี้ครับคุมไว้เงี้ย
แล้วเนี่ยเขาก็เน่าเขาก็
เขาเน่า
ก็เน่าเนี่ย
เป็นปุ๋ย
ก็เป็นปุ๋ยอีก
เป็นปุ๋ยไหนเนี่ยครับกิน
นะเขาเรียก เป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยฮะ
ปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเนี่ยก็กินไปก็มาอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ
ทุเรียนเนี่ยไม่ได้ยากนะครับคุณอย่าไปเยอะคุณจะต้องไปใช้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ปลูกแบบเทคนิคนั้นใช้ยาแบบนั้นไม่ใช่นะครับ
โคนเราประมาณพยายาม
ปลูกทุเรียนโบราณเขาไม่มีแบบนั้นนะครับสมัยก่อนไม่มีแบบนี้นะ
โคนพยายามถากได้นะฮะถากได้ถอนได้ครับ
รอบนอก
นะฮะ ถากได้ถอนได้
เนี่ยดูนะครับโตสวยงามบอกได้เลย เนี่ยไม้8 เดือนบอกได้เลย เนี่ยดูดิโคนนะครับเนี่ยสมบูรณ์นะครับเนี่ยอ้วนเชีย
เห็นไหมคน
ดูดิครับไม้8 เดือน ปลูกได้เลยเลยครับผมบอกได้เลยเนี่ย วันนี้
รุ่นนี้ให้ติดตาม3 ปีอ่ะจะขายลูก
ป้าตุ้ยบอกรุ่นนี้จะจัดที่3 ปีขายลูก
3ปีได้ขายตัวนี้ได้ขาย
3 ปีเนี่ยนะครับเพราะเหตุผลถึงบอกว่าทำไมต้องปลูกกิ่งข้างอะหวังผล 100% นี่
อันนี้ไม่ใช่ดินสระอันนี้จะเป็นดินเดิม
อันนี้คือดินเดิม
หัวนี้ใช่หัวนี้จะใหญ่กว่านู้นเยอะ
หัวนี้จะเป็นดินธรรมชาติแล้ว
เดี๋ยวเปรียบเทียบนิดนึงนะครับก็คือครึ่งหนึ่งของตรงเนี้ยของดินตรงเนี้ยเป็นดินเดิมตรงนี้ผมเนี่ยแล้วก็หลังจากตรงนี้ไปเป็นดินก้นสระสังเกตว่าตรงนี้จะโตช้ากว่า ตรงนี้จะโตเร็วแต่ต้องบอกว่าดินก้นสระก็ไม่สำคัญ
ใช่
มันโตช้าหน่อยแต่มันโตนะครับ
เรียน
โตช้าหน่อยแต่มันโต
เปลี่ยนอย่างเดียว
ขอให้เตียน
ขอให้เตือนขอให้ พ่นยาใส่ปุ๋ยตามกำหนดนี่คุณดูโหดูเป็นไงไม้8 เดือน
เนี่ยมอง
เนี่ยผมให้ดูเลยครับเนี่ยสวยๆแบบนี้เลยเนี่ย
อันนี้กล้วยเราไม่ได้ปลูกครับมันติดที่ว่า
ขึ้นเอง
พื้นที่นี้เขาปลูกกล้วยไข่อยู่
ที่เดิมมันปลูกกล้วยไข่นะครับ
นี่เรา เอาออกไปแล้วมันยังมีหน่อมางอกอีกแล้วเลี้ยงไว้ให้กินเครือสักเครือเดี๋ยวค่อยขุดมันทิ้ง
ดินเดิมมันก็มีหินมีทราย
มีหินมีทราย
ดิน3-4กษัตริย์เลยนี่เห็นไหมนี่8 เดือน
มีหินมีทรายมีหินมีทราย
นี่8 เดือน
ไม้8 เดือน
นี่
คุณอย่าไปซีเรียสว่า โอ้ดินฉันปลูกไม่ได้ที่ฉันทำไม่ได้มันอยู่ที่ว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ใจคุณนะมันอยู่ที่ใจคุณ
ดีใจ
ขอให้โคนตีนอย่างเดียวครับโคนตีนอย่างเดียวรับโตเร็วโคนอย่าง
ลุงหมูยืนตรงกลางให้ดูหน่อยครับนี่ดูนะ ไม้8 เดือน
เนี่ยไม้จนตอนเราปลูกประมาณเอวนี่นะฮะ
ครับ
ต้นไม่โตรุ่นร้อยกว่าบาทรุ่นร้อย
ที่ลูกค้ารับของไปนี่แหละ
รุ่นที่ลูกค้ารับไปนะที่150 150 ประมาณนี้
นะครับ ที่เราปลูกไซส์นี้ไม่ใช่แล้วนะครับเราจะไม้ใหญ่มันยังไงครับ
ไม้ใหญ่อยากเอาไว้ขายอ่ะ
เราทำขายไง
ใช่ทำขายเราก็อยากได้กำไรตรงนั้นอ่ะเอามาลงทุนตรงนี้แล้วก็ลงทุนรุ่นใหม่
ครับผม
แต่ทำไมป้าตุ้ยไม่ปลูกเดี๋ยวก็จะว่ามันไม่ดีไงป้าตุ้ยไม่ปลูกเดี๋ยวจะปลูกให้ดู
เดี๋ยวจะปลูกให้ดูนะ
จะปลูกให้ดู
จัดเลย
กัดฟันปลูกให้ดู
กัดฟันนะ
เพราะว่าโอ้โหเสียดายราคามันอยากขายลูกค้าเนาะ
เสียดาย ใช่เพราะเป็นไม้ที่แบบตั้งใจเลี้ยงอ่ะนี่ให้ดูก่อนจบไลฟ์นะครับป้าตุ้ยหมูนิดนึง แนะนำเพื่อนสมาชิกหน่อยว่า
ใช่
ปลูกทุเรียนมันเป็นเรื่องง่ายๆ
เรื่องง่ายๆครับตามที่ลุงกับป้าที่ปลูกให้ดู ถ้าคุณตามทำตามนี้ได้มันเรื่องง่ายนิดเดียวครับ
ง่ายนิดเดียวนะ
ง่ายนิดเดียวครับความสำเร็จ
มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรือว่า
อยู่
ก็
ต้องอะไรมากมายเลยนะ
อันเนี้ย จะมองเห็นชัดไหมเนี่ยใส่ปุ๋ยไปได้ประมาณ5 วันใช่ไหมลุง
ใส่ประมาณนั้น
แล้วใส่ประมาณไหนลุงทำมือดิ
นี่เนี่ย
50 เม็ดได้
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ
ไหมประมาณ 50-60 เม็ด
ประมาณนี้ประมาณนี้หยิบมือใช้มือหยิบเนี่ยแล้วโรยไป
มือหยิบ
หยิบปลาย5
ลงบาง
นิ้วนะเพราะอันนี้เขาโตแล้วแล้ว
ปลาย
อันนี้เขาโตแล้ว
โรย5
ตอนนี้
อันนี้โตแล้ว
ในเวลาเนี้ย
ละอันนี้เขาโตเราก็ต้องเพิ่มมากกว่าที่ใส่เมื่อกี้นี้
ก็ตามทรงพุ่มนะ
ตามตรง
ใช่ตามตรง
อันนี้รากเขาจะออกมาถึงตรงพุ่มขนาดไหนรากมาถึงขนาดนั้นละ
พุ่มอยู่ไหนรากอยู่นั่นนะ
รากอยู่นั่นแล้ว
แล้วใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ฝากบอกเบอร์นิดนึงก็ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เป็นเบอร์อะไรครับ
ก็เบอร์ก็ 0817614575 0817612401 0899392635 ครับ
และโปรโมชั่นไม้รุ่นพันคือวันนี้วันสุดท้ายคุณโทรได้นะครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับ
0817614575 นะครับ
นะโทรมาที่ป้าตุ้ยเลยครับ
ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าเป็น
โทรมาตอนนี้ก็เราจัดยังทันอยู่ฮะหรือยังทำที่ไม่ทันก็มาจองสิทธิ์ไว้ก่อน
แนะนำปุ๋ยได้ไหมผมบอกเลยนะครับคุณเคนคุณไลน์มาถ้าอยากได้สไตล์เรามีจัดส่งให้นะ
การส่งให้ครับปุ๋ยมีครับ
เดี๋ยวถ้าเป็นคุณเป็นลูกค้าเราก็จะแนะนำให้ว่าปุ๋ยใช้ยังไง
แล้วเป็นลูก คุณมาซื้อแล้วเราแนะนำให้ใช้ปุ๋ยยังไง
ต้องบอกว่าสูตรยากับสูตรปุ๋ยเราจะค่อนข้างห่วงนะครับเพราะว่าเราไม่บอกสาธารณะเหตุผลคือ ไม้เนี่ยเราจะบอกได้เมื่อเราเลี้ยงไปแล้วแล้วเขาต้องใส่ยังไงนะครับ
เวลาจะพาไป ตรงแปลง6 ไร่
แบบนี้เดี๋ยว
คอยเวลาวันข้างหน้า
ไว้ข้างหน้าไปมา6 ไร่
แปลงหกไร่ก็รุ่นนี้ครับเหมือนกัน
ต้องบอกเลยว่าแปลงอีกแปลงหนึ่งสวยมาก
อันนั้นดินสามกษัตริย์เลยอ่ะ
ดินสามกษัตริย์แบบดินแบบทุกระดับเลยทุกระดับชั้นเลย
ใช่
มีดินหินดินปนทรายดินมันปูดินเหนียวดินแดง
ดินเหนียว มันปูน
แปลงนู้นนะ
แปลง
ม่วง
แล้วเดี๋ยวคุณดูกันนะครับว่า
ทำไมข้าวรอด
ที่ดินตรงนั้นน่ะปลูกทุเรียนได้สุดยอดยังไงเดี๋ยวมาดูกันลุงหมูฝากไลฟ์นิดนึงครับ
ครับ
ครับจบไลฟ์แล้วขอบคุณท่านที่ดูไลฟ์นี้สวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีนะครับ